สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ใครเป็นสาวก MITSUBISHI TRITON ไม่อยากให้พลาดคันนี้เพราะว่าเป็นรถบ้านสายจอดนานๆจะหลุดมาทีนะฮะโอ้โหบอกเลยไมล์น้อยสุดยอดเลยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบหก MITSUBISHI TRITON ยกสูงดีเซล สองจุดสี่ GLS Double Cab เกียร์ธรรมดาไมล์หนึ่งหมื่น MITSUBISHI TRITON ครับสุดยอดกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาเป็นกระบะทรงวัยรุ่นนะขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความแรงของเครื่องยนต์รอบเครื่องยนต์ที่จัดแล้วก็ดีไซน์เท่สวยหล่อมากตามสไตล์กระบะไทรทันนะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถบ้านสายจอดที่โอ้โหเลขไมล์นี่สุดยอดเหลือเชื่อจริงๆนะกับคันนี้เลย สองพันสิบหก MITSUBISHI TRITON Diesel สองจุดสี่ GLS สี่ประตู plus ยกสูงไมล์หนึ่งหมื่นโมเดลผลิตปี สองพันสิบหก แท้ครับอายุรถแปดปีก็จริงแต่ไมล์แค่หมื่นเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง แปดแสนสามหมื่นสี่พัน บาทอ่าหลายคนสงสัยทำไมใช้น้อยจัง <laughs> จากการสอบถามบอกว่าซื้อรถเสร็จก็ได้งานที่ต่างประเทศนะ <laughs> ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะนานๆจะกลับมาขับสักทีหนึ่งนะให้คนที่บ้านใช้ก็ไม่ค่อยมีใครใช้วันนี้ก็เลยบอกขายดีกว่าแล้วกันนะฮะอะไรอาวรอยู่กันนานกว่าจะขายได้แปดปีไมล์หมื่นเดียวมาดูพร้อมกันครับกระจังหน้า Minor Change แล้วเป็นโครเมียมสวยๆใหญ่ๆเท่ๆโลโก้สวยใหญ่เด่นนะครับไฟหน้าฮะได้โปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟสวยใสปิ๊งเลยนะฮะมีไฟตัดหมอกให้ในตัวด้วยนะครับนะไฟหน้าสองฝั่งสวยใสเลยอ่ะสีสันและผิวพรรณที่ท่านเห็นต่อไปนี้ลืมบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับมาจากบ้านลูกค้าแบบนี้เลยสวยใสเนียนเกือบทุกชิ้นนะฮะอ่ะฝาโปร่งมาด้วยสีขาวมุกสวยมากนะครับเนียนกริบเลยนะออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายเคาะปลายยางบางใช้ได้ กันชนสวยเลยครับเรียบร้อยเนียนกริบเลยนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรอ้าวช่วงล่างด้านหน้ามุดกันหน่อยช่วงล่างด้านหน้านะครับเดิมเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับ ภาพรวมแถบขวาครับวันนี้สีสันเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยนะครับให้เรามาแบบนี้เลย นะสีสันถามว่าเขาเคยเก็บมาบ้างไหมเท่าที่เช็คประวัติดูรู้สึกมีบ้างแต่ไม่ได้ชนหนักอะไรเก็บพวกริ้วรอยขนมงขนแมวนิดหน่อยนะครับส่วนแถบนี้เดิมหมดนะครับแถบนี้เจ้าของเดิมบอกไม่ได้ยุ่งอะไรเลยเดิมหมดนะเคาะไปยังบางใสใช้ได้เรียกว่าทั้งแถบนี้สวยมากนะครับผิวเนียนสวยนะฮะสวยใสเลยจะมีนิดหนึ่งคือตรงนี้ มีนิดหนึ่งสะเก็ดนิดหนึ่งนะฮะอันนี้ขออนุญาตขายตามสภาพดีกว่า เพราะว่าการจะผสมสีมาเพื่อมาแต้มอีจุดเดียวเนี่ยอูสีเขาไม่ทำบอกมันสิ้นเปลืองและถ้าจะไปใช้สีขาวเดิมที่มีในสต็อกเคยแต้มแล้วเด่นกว่าเดิมน่าเกลียดกว่าเดิมผมว่าปล่อยผ่านตามธรรมชาติแบบนี้แหละกำลังดีนะผิวสวยใสปล่อยมันเดิมๆแบบเนี้ยขอไปยังบางใช้ได้มีนิดหน่อยสะเก็ดช่างมันบันดงบันไดของเดิมโรงงานนะครับสวยใช้ได้มือจับเป็นโครเมียมมี Smart Entry ด้วยเจ้าของเดิมแถมเบ้ารองกันรอยมาให้ด้วยมีกันขโมยมีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อยกระจกข้างรุ่นนี้โครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวด้านหลังคิ้ววงเดือนมีนิดหน่อยนะขนแมวนิดนึงบางๆแต่ไม่น่าเกลียดไม่ชัดไม่เด่นช่างมันแถบนี้ขัดอย่างเดียวหลังคาปีนขึ้นมาแล้วโอเคสวยใสใช้ได้นะไม่มีริ้วรอยอะไรรุนแรงปล่อยผ่านได้เลยเคาะไปยังบางตัว จี แอล เอส ได้แม็กลายนี้เลยสวยมากแม็กสีเทา hyper เท่ๆนะครับ สวยใสไร้ริ้วรอยไร้รอยถลอก ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นดันลอปรุ่นแกรนเทคเบอร์ เบอร์อะไร สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ปียางถือว่ายังค่อนข้างใหม่ สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นดอกโอ้โหเหลือเยอะมากเพราะไมค์เขาน้อยไมค์หมื่นเดียวไม่ค่อยได้วิ่งดอกมาเต็มฮะดอกสวยดอกลึกดอกคมดอกนี่มันได้อีกสี่ปีแน่นอนซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็สวยครับเพราะว่าเขาจอดซะเยอะไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะครับสวยสมบูรณ์มากยางดันลอปนะครับสวยมากปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นโอ้โหดอกมาเต็มนะดอกคมสวยกริบเลยใช้กันยาวๆนะฮะแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมจากตรงนี้มองเห็นเลขตัวแชสซีได้ง่ายๆ เอ็ม เอ็ม ที เจ ลงท้าย จี เอช ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด โครงสร้างต่อ ดูขอบกระบะหลังก่อนแล้วกันนะฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจนนะฮะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงา ม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมหมดไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ขอบยางเสากลางขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูสวยแห้งเดิมตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมทุกตัวสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นสวยงามแผ่นเพจรุ่นนี้เป็นกระดาษสติกเกอร์นะฮะอ่าระวังน้ำเปียกกันหน่อยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที เจ เจ เค เค ลงท้าย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด ครับผลิตและประกอบประเทศไทย เสาหน้าขวาฝั่งคนขับเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวซอกในแห้งสนิทเดิมหมดครับแก้มขวาน็อตก็เดิมไม่เคยขยับไม่เคยถอดเลยด้านหลังกันต่อฮะพื้นปูกระบะมาของเดิมโรงงานตั้งแต่สมัยออกโชว์รูมของห้างแถมมาให้ยังสวยมากนะครับเพราะว่าจอดซะเยอะไม่ได้บรรทุกอะไรมากมายมีฟิล์มมีอ่าไลฟ้าให้เรียบร้อยไฟท้ายขวาสวยฝากระโปรงใสเนียนกริบมีกล้องหลังให้ด้วยนะไฟท้ายซ้ายขวาสวยเลยอ่ะกันชนมีถลอกนิดหน่อยเดี๋ยวเข้าอู่เก็บให้ส่วนพลาสติกด้านล่างช่างมันนะมันเป็นพลาสติกดำไม่ต้องมายุ่งอะไรเดี๋ยวจะเก็บสีเฉพาะกันชนส่วนที่เป็นสีเทาให้นะครับ นะเฉพาะส่วนที่เป็นสีเทาสีดำช่างมันเพราะมันเป็นพลาสติกช่างมันปล่อยมันไปอามูดกันหน่อย ล้อไหลยังอยู่ดี แหนบชัดซีเพลาล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ฝาท้ายเปิดมาแล้วครับด้านหลังเดิมหมดนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะน็อตเดิมๆไม่มีขยับน็อตไม่มีถอดตะเข็บซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยงามแถบซ้ายแถบนี้ดูแล้วสวยเนียนใสไร้ริ้วรอยนะครับ สวยเนียนตลอดทั้งแถบเคาะไปยังบางใสใช้ได้สรุปแล้วคันนี้เก็บสีแค่กันชนหลังชิ้นเดียวนะครับที่เหลือขัดอย่างเดียวนะอ่ะบันดงบันไดของเดิมโรงงานยังสวยมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry ฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวล้อแม็กได้ดิสเบรกล้อหน้าแม็กสวยไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง ดอกสวยมากเพราะว่าวิ่งแค่หมื่นเดียว ซุ้มล้อสวยงามครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังซ้ายก็สวยเรียกว่าสี่วงสวยหมดเลยครับเนียนกริบไม่มีถลอกอะไรเลยยางปี สองพันยี่สิบสอง ของดันลอปโอ้โหดอกสวยมาก ดอกสวยมาก เนียนกริบเลยแชสซีสวยงามซุ้มล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ เสาดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่คร บเสากลางซ้ายเม็ดอาร์ก็สวยงาม ซอกในประตูแห้งหมดนะครับตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบน็อตไม่มีถอดไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียว เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงามด้านล่างก็เม็ดอาร์คก็อยู่ครบซอกในเดิมหมดครับแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับ ภาษีหมดมีนาอะเดี๋ยวต่อให้ก็ได้ หกเจ็ด เดี๋ยวต่อให้นะมีนาก็จะหมดอีกทีหกแปดปีหน้านู่นเลยนะฮะกระจกของมิตซูไม่มีโลโก้นะฮะเป็นกระจกเดิมๆโรงงานหน้าตาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันไปมาดูขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเลยนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล Common Rail ดี ไอ ดี Turbo Intercooler สองพันสี่ร้อย ซีซี แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าเกียร์ธรรมดาหกสปีดครับอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบสองจุดห้า ถึง สิบสาม โลลิตรสำหรับการวิ่งทางไกลเรียกว่าแรงด้วยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างประหยัดนะครับไมล์แท้หมื่นเดียวโครงสร้างด้านในซอกในเดิมน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับซอกในแห้งสนิทแบ็คหลังเดิมแห้งไม่มีพ่นนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมหมายเลขสี่นี่จากโรงงานเลยเดิมๆสวยๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นมีเบรก เอ บี เอส ด้วยเบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามคานหน้าฝั่งขวารูกลมคมกริบตัวอักษร อาร์ เอช คมคมผิวพรรณแห้งสนิทคานหน้าเดิมหมดครับไม่มีงัดแงะแกะเก่าไม่มีเคาะไม่มีพ่นรูกลมคมกริบฝั่งซ้ายตัวอักษร แอล เอช คมคมนะรูกลมกลมเบ้าโช้คสวยงามแห้งสนิทแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะถ้าไม่เกินหกเดือนเหมือนเขาเพิ่งเปลี่ยนมานะพี่น้อง ปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนมีนานี่เองก่อนมาขายเขาเปลี่ยนมาให้เราขอบคุณมากไปตามนี้เลยนะครับนี่แบตใหม่เลยน็อตหมายเลขสี่เดิมๆไม่มีขยับเลยนะฮะซอกในแห้งน็อตเดิมหมดนะฮะจะมีแค่ฝาโปร่งเนาะที่มีถอดมาเก็บสีนะเจ้าของเดิมแจ้งมามีรอยถอดด้วยนะครับด้านใต้แห้งสนิทนะฮะรูกลมคมกริบกันร้อนยังสวยมากนะสติกเกอร์ มีป่ะไม่มีตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฮะ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามน็อตมีถอดมาเก็บสีนิดหน่อยนะครับแต่โดยรวมถือว่ายังใสมากดูด้านในเอ้ยไม่ฟังเสียงเครื่องยนต์กันไป ไมล์หมื่นเดียวครับบอกแล้วว่าไม่ได้มาบ่อยๆใครสนใจห้ามช้านะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันก็เป็นเบาะหนังแท้เลยจากโรงงานให้มาแบบนี้เลยเป็นเบาะปรับด้วยมือนะฮะเบาะสวยมากนะครับ ฟอกขึ้นมาแล้วสวยมากเนียนกริบแทบไม่สะเทือนเพราะว่าไมล์แค่หมื่นเดียวนี่คือหนังแท้ของเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยแผงประตูก็เช่นกันนะฮะของวัสดุต่างๆของเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นเนียนกริบกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยนะมีลำโพง tweeter ด้วยฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น สาม เอ็ม แต่ดูแล้วทำไมมันพองๆเป็นฟองน้ำวันเนี้ยอ่ะฟิล์มเดี๋ยวไม่ค่อยดูแล้วทำไมฟิล์มไม่ค่อยทนแล้วกันรุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนฟิล์มให้แล้วกันนะฟิล์มดูแล้วบานนี้ฟองน้ำเยอะเหลือเกิน นะด้านหลังฟิล์ม สาม เอ็ม นะไอ้ร้านนี้ติดแปลกๆไว้ฟองน้ำเพียบเลยนะฟิล์มไม่ค่อยสวยนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะของมาสเตอร์นะฮะแผงประตูสวยเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยเบาะด้านหลังสวยมากนะครับเนียนกริบกริบเลยนะฮะเป็นหนังแท้ของเดิมจากโรงงานสวยมากสีดำด้ายเทานะตรงกลางเป็นที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำแบบนี้นะฮะด้านหลังรุ่นนี้ยกตัวที่นั่งไม่ได้นะฮะยกได้แต่แผงพิงด้านหลังแบบนี้ เลื่อนออกมาด้านหลังก็มีแม่แรงนะฮะให้ครบวัสดุด้านหลังสวยเดิมโรงงานนะครับอ่ะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูสำหรับการขึ้นลงนะฮะน่าเสียดายนิดหนึ่งรุ่นนี้ไม่ได้ให้มือจับมาต้องปีนเองนะครับอ่ะแต่ขึ้นมาแล้วก็โอเคถือว่านั่งสบายใช้ได้เป็นกระบะที่ค่อนข้างกว้างนะครับเหมาะสำหรับงานท่องเที่ยวหรืองานบรรทุกทั่วไปก็ใช้ได้เพดานก็โอเคนะ ไม่เตี้ยจนเกินไปนั่งแล้วก็ปลอดโปร่งใช้ได้องศาการเอนก็ประมาณนี้แหละกระบะสี่ประตูคงจะเอนมากกว่านี้ไม่ได้พื้นที่ขยับแข้งขยับขาก็โอเคนะกว้างสบายตัวเบาะเนื้อเดิมโรงงานยังอยู่ในสภาพสวยเนียนกริบทุกชิ้นเลยนะฮะแผงประตูก็สวยเช่นกันนะไม่มีริ้วไม่มีรอยจะมีแค่ฟิล์มที่แบบโอ้ร้านนี้ติดไงวะเนี่ยฟองน้ำบานเลยเดี๋ยวเปลี่ยนของมาสเตอร์ให้แล้วกันนะฮะ ดูแล้วใช้ไม่ได้อ่ะฟิล์มฟองน้ำบานร้านไหนติดวะเนี่ยไม่ผ่านเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะของมาสเตอร์อ่ะแผงประตูสวยเนียนใสลำโพง tweeter มีให้เบาะไม่ต้องพูดถึงเนียนทุกตัวฮะกริบกริบเนียนเนียนใสใสไม่สะเทือนเลยไปลองขับกันมีมือจับด้านหน้าก็โอเคหน่อยนะครับขึ้นมาแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปฮะเป็นปุ่มสตาร์ทกุญแจ Immobilizer หน้าตาแบบนี้กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ ไมล์หมื่นสาม นะ หมื่นสามไมล์แท้แน่นอนรถบ้านสายจอดมือเดียวเปิดแอร์ก่อนได้แอร์ดิจิตอลปรับความแรงได้เจ็ดระดับ มีแอร์ออโต้ด้วยปรับทิศทางก็ดิจิตอลปรับอุณหภูมิก็ดิจิตอลไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบครันโอ้โหแอร์เย็นสบายคอนโซลหน้าพลาสติกสีเทาเข้มนะสวยเนียนกริบใสๆไม่มีริ้วรอยถุงลมแอร์แบ็กคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส ครับหน้าจอเดิมจากโรงงานของมิตซูเล่น ดี วี ดี ได้ บลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ไหม ได้นะฮะ มีกล้องหลังให้ในตัว ตามสเปคโรงงานนะ พร้อมเส้นกะระยะแบบนี้ ด้านล่างนะครับ ยู เอส บี อยู่นี่นะ ปุ่ม power outlet มีให้นะฮะ แล้วก็เกียร์หก speed นะฮะ รุ่นนี้เป็นเกียร์หก speed แล้ว เกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนถอยก็ต้องกดนิดนึง นี่ถอย อันนี้ถอยนะฮะ คอนโซลตรงกลางก็ยังสวยใช้ได้นะฮะ วัสดุสีเทา ผสมสีดำ ร่องวางแก้วน้ำตรงกลาง สอง เบรกมือตามมาตรฐานรถกระบะ ที่เท้าแขนพลาสติกแข็งๆ เลื่อนไม่ได้ ด้านใน ด้านในโล่งๆ ไม่มีอะไร ไม่มีรูอะไร พวงมาลัย multifunction เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะ แต่ไม่มี Cruise Control นะฮะ รุ่นนี้ยังไม่มี Cruise Control ถุงลม Airbag โลโก้สวย วัสดุสวย พวงมาลัยเท่มากเลยนะ นึกนึกว่าขับปาเจโร่นะเนี่ย <laughs> พวงมาลัยเท่มากหล่อมากเลยนะ วัสดุต่างๆ หนังแท้สวยครับ ไม่มีถลอกอะไรเลย ปรับได้กี่ทิศทาง อ่า เดี๋ยวดูกัน อึ๊บ ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลัง สี่ทิศทางครบฮะ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน ได้ออโต้คนขับ หนึ่ง บาน central lock จริงๆมีนะ แต่มิตซูโฉมแรกๆนี่ต้องปรับตรงนี้ก่อน central lock ไม่มีปุ่มแยกนะฮะ ต้องปรับที่ตัวล็อกคนขับเลยนะ อ่ะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้า ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้นะครับ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ฟิล์มบานหน้าบอกเลยร้านนี้ ไม่ผ่านนะ ติดแล้วฟองน้ำบานเลย ดูแล้วมัวมาก อ่ะ ฟิล์มเดี๋ยวผมติดใหม่รอบคันให้ของมาสเตอร์นะ เพราะว่าของเก่าดูแล้ว <laughs> ไม่ไหว ฟองน้ำเยอะเหลือเกิน อ่ะเพดานนะฮะ ที่เก็บแว่น มีให้นะฮะ ไฟคู่หน้า แล้วก็ตรงกลางครบ ตามสไตล์กระบะผู้ชายขับฮะ ก็พัดตรงพลาสติกที่บังแดดยังอยู่ดีนะ ฝั่งขวาเรียบๆ ฝั่งซ้ายมีกระจกแต่งหน้าให้ เพดานมีเจิมนิดหน่อยฮะ มีเจิมนิดนึงตามสไตล์รถบ้าน ด้านหลังที่เหลือก็ยังสวยใช้ได้นะครับ เจ้าของเดิมแม้ว่าจะวิ่งน้อยนะ แต่เขาก็เข้าศูนย์นะ เนี่ย น่าจะเข้ามาเมื่อไหร่หมื่นสองนะฮะหมื่นสองนี่คือเพิ่งเข้ามาด้วยนี่ มีนานี่เองพี่น้องหมื่นสองเก้าร้อยตอนนี้ขยับไปไม่ถึงร้อยโล ขยับไปประมาณเก้าสิบกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเขาทำอะไรมาแล้วไปตามนี้เลยนะฮะ เราคงไม่ต้องไปเช็คอะไรซ้ำโอ้เขาทำเกือบครบเลยนะฮะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้าย น้ำยาหล่อเย็นไส้กรอง น้ำมันเครื่องไส้กรองเชื้อเพลิงไส้กรองแอร์ไส้กรองอากาศ สรุปคันนี้ไปตามนี้เลยแล้วกันนะฮะเขาทำให้แล้วขอบคุณมาก อ้าวเก๊ะซ้ายมีอะไรให้นี่ แฟ้มมีให้นะฮะมิตซูออโต้ซิตี้ศรีนครินทร์นะครับ เจอร้านติดฟิล์มแล้วแต่ไม่อยากจะพูด <laughs> <laughs> อ่ะคู่มือใช้งาน คู่มือหน้าจอนะคู่มือใช้งานก่อนของมิตซูรวบมาเลยทั้งคู่มือกับสมุดเช็คระยะเลขตัวถังก่อน เอ็ม เอ็ม ที เจ เค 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 ลงท้าย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด เลขเครื่อง สี่ เอ็น สิบห้า ยู เอ พี แปด สาม หก แปด นะครับ ออกรถ สองพันสิบหก นะเดือนแปดอ่ะสงวนนามเหมือนผู้ชายขับแน่นอนอยู่แล้ว สิบสามสิงหาปีห้าเก้า สองห้าห้าเก้าก็คือสองพันสิบหกนั่นแหละแปดปีเกือบแปดปีฮะขาดอยู่สามเดือน อ่า มิตซูออโต้ซิตี้ศรีนครินทร์ แม้ว่าจะจอดซะเยอะ แต่ดูแลรถดีมาก เข้าตลอด วิ่งน้อยวิ่งมากแกก็เข้าตามเวลาดูสิ เนี่ยดูดิห่างกันหกเดือนเนี่ยเข้าขยับทีขยับทีหลักร้อย ขยับที วิ่งไปถึงปีหกสี่แล้วยังอยู่ เก้าพัน โลเองคิดดูแล้วกันนี่หมื่นโลตอนปีหกห้านะหมื่นโลถ้วนๆเนี่ยตอนปีหกห้า เขาถือว่าวิ่งน้อยจริงแต่ดูแลรถถึงนี่ประวัติครบเลยนะฮะ มีนาที่ผ่านมาเพิ่งเข้าไปตอน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ขยับไปเก้าสิบกว่าโลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคันนี้ เราคงจะไปตามนี้ได้เลยนะฮะเจ้าของเดิมเขาดูแลรถดีอยู่แล้วมีเล่มเรียบร้อยแล้วนะคันนี้รถบ้านมือเดียวผ่อนกับ ไอ ซี บี ซี เสร็จก็ยังเป็นชื่อคนแรกอยู่นะครับโมเดลผลิตปี สองพันสิบหก แท้ฮะป้ายกรุงเทพนี่ได้เลขสามตัวด้วยจดทะเบียนก็ สองพันสิบหก สีขาวเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที เจ เจ เค เค เอช ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด เครื่องยนต์ ซี เอ็น สิบห้า ยู เอ พี แปดสามหกแปด ดีเซล สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าลองขับกันเลยอยู่ท่านี้ถอยไปก่อน ปั๊บมีกล้องหลังให้ในตัวนะ ไม่หมื่นสามโอ้โหบอกแล้วนะใครตามรุ่นนี้อยู่พลาดคันนี้แล้วคือพลาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามช้าห้ามลังเลดูคลิปจบโอนจองทันทีออกตัวไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าพุ่งใช้ได้โอ้โหหลังติดเบาะเลยพี่น้อง แม่มิตซูเอาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะรอบเครื่องยนต์ที่จัดตีนต้นที่แรงออกตัวได้ดีนะเป็นกระบะทรงๆวัยรุ่นนะฮะใครชอบความแรงชอบแบบ สายป้าพลังจัดเลยตัวนี้ นะพวงมาลัยก็โอเคนะฮะไม่เบาเออไม่หนักไม่หนักแต่ก็ไม่ได้เบามากตามสไตล์กระบะมันจะแน่นๆ firm ๆจับแล้วก็กระชับมั่นใจดีนะอ่ะวงเลี้ยวกันหน่อยสิ มาดูความคล่องตัวซิกระบะสี่ประตูการกลับรถในพื้นที่แคบๆจะสามารถกลับรถครั้งเดียวโดยไม่ต้องโยกได้หรือเปล่า มาไปแล้ว ปั๊บ นะอ่ะมาโค้งนี้ผ่านไหม ผ่านไหมผ่านไหมผ่านผ่านผ่านสบายนะครับผ่านสบายนี่ผ่านสบายนะก็เรียกว่าวงเลี้ยวแคบใช้ได้นะ อ่าอาจจะไม่แคบเท่าเก๋งอ่ะแต่ก็กลับรถทีเดียวผ่านสบายๆไม่ต้องโยกนะฮะ อ้าวบอกเลยใครเป็นสาวกไทรทันตามหาสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา ไมล์หมื่นโลพลาดแล้วพลาดเลยจบคลิปนี้วิ่งเลยฮะไปสาวก MITSUBISHI TRITON ไม่อยากให้พลาดคันนี้จริงๆครับไมล์แท้หมื่นเดียวรถบ้านสายจอดที่แท้ทรูมาอีกแล้วครับเป็นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาโอ้โหบอกเลยใครชอบกระบะแนวสี่ประตูแล้วรักและชื่นชอบการขับเกียร์ธรรมดาวันนี้คันนี้ไม่ได้หลุดมาบ่อยๆนะครับพลาดแล้วคือพลาดเลยนี่คือไมล์แท้ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรโอ้โหสุดยอดจริงๆครับโมเดลผลิตปี สองพันสิบหก แท้เลยคันนี้นะรถใหม่ป้ายแดงนะ แปดแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะวันนี้ฮะปกติ Walk in หน้าร้านนะฮะเราตั้งขายอยู่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยครับเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหไมล์หมื่นเดียวราคาหายไปครึ่งต่อครึ่งจาก แปดแสน กว่าเหลือแค่ สี่แสน ต้นต้นเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ MITSUBISHI เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย สาวกไทรทันตัวจริงใครอยากได้สี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา ห้ามพลาด เพราะว่าไมล์แค่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม